ในวันที่เพื่อนเราไม่สบายนั้น เรารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เพื่อนเรานอนหิวโซมกินอะไรไม่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณ
เราเสียใจมาก
เรามากินแทนครับ
พี่ไม่สั่งพิซซ่าสั่ง KFC มากินกันเหรอครับ
พอดีมันมีครีมมองกินไม่ได้
ไปเขา ไปคิว
เปิดดูครับโอ้โหฉ่ำมากครับ
ตั้งใจซื้อแล้วที่มีครีม
พี่ไม่สั่งพิซซ่ามากินกันเลยเหรอครับ
เสียใจครับ ไหนอันอื่นไหมครับ
อันนี้หน่อไม้อีกกินไม่ได้อีก
หน่อไม้ก็กินไม่ได้ครับตั้งใจซื้อไหมครับ อันนี้ครับ
ปู
กินไม่ได้ครับ
เสียใจด้วยครับวันนี้
แต่คนเยี่ยมไข้ซื้อมากินเองครับ
อ้วนแน่ครับมาเยี่ยมไข้ต้องมอง
พี่เอาน้ำอะไรไหมเดี๋ยวผมลงไปซื้อให้เอาน้ำอะไรไหมฮะเดี๋ยวจะติดคอกัน ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมขอบคุณมาก
กาแฟดำอันนี้กินได้ครับซื้อมาฝากแล้ว
นี่เลย ครับ